ไม่รู้ว่านี่เป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างหรือเปล่าแต่ว่าที่สุดแล้วท่านนายกรัฐมนตรีสั่งตั้งโรงพยาบาลสนามที่ Impact Arena เมืองทองธานี ห้าพันสองร้อย เตียงนะครับคุณผู้ชม ห้าพันสองร้อย เตียง คือก็จะเป็นไปตามที่ก่อนหน้านี้คุณอนุทินเนี่ยบอกเอาไว้เมื่อวานที่คุณอนุทินบอกเนี่ยคือ Impact Challenger เมืองทองธานีมันจะเป็นอีกส่วนหนึ่งแต่ส่วนนี้คือ Impact Arena ซึ่งก็อยู่ในเมืองทองธานีเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ว่าจะเป็นอีกส่วนเนี่ยฮะ
อันนี้อารีนา
อันนี้อารีนาคือจุดที่เตรียมไว้สำหรับการทำโรงพยาบาลสนาม
คือเอาเป็นว่ามันใหญ่อะ Impact Arena ปกติใช้จัดคอนเสิร์ต ใหญ่โตมโหฬาร
ห้าพันสองร้อย เตียงที่เตรียมการเอาไว้นายกบอกว่าหลังจากนี้เนี่ยจะใช้โมเดลของสมุทรสาครมาจัดการกับทุกชุมชนนะครับชุมชนคลองเตยก็จะเป็นหนึ่งในนั้นที่ใช้โมเดลสมุทรสาคร ส่วนเรื่องยาเรื่องยาเนี่ยฟาวิพิราเวียนายกก็ย้ำอีกครั้งว่าเพียงพอคือตอนนี้มีอยู่ล้านห้าเดี๋ยวจะเพิ่มอีกสามล้านเดือนนี้ เราลองคำนวณดูคุณผู้ชมฮะคือคุณหมอประสิทธิ์เนี่ยอาจารย์หมอประสิทธิ์จากทางศิริราชบอกว่าใช้ต่อวันในวันละ ห้าหมื่น เม็ด ถ้าเรามีอยู่ล้านห้าแปลว่าอีกแค่สามสิบวันนะฮะ อีกแค่สามสิบวันล้านห้าหารด้วย ห้าหมื่น เม็ดเนี่ยก็เป็นสามสิบวันก็จะหมดแต่นายกยืนยันพอเพราะเดี๋ยวเพิ่มอีกสามล้านและเดี๋ยวองค์การเภสัชเตรียมผลิตเองอีก ดังนั้นก็เดี๋ยวรอจับตาดูยาฟาวิพิราเวียเท่าที่ฟังเนี่ยท่านผู้ว่าก็เริ่มถอยแล้วเพราะว่าวันนี้ก็ประชุมหมอใช่ไหมฮะพอประชุมหมอถามความเห็นจากหมอแล้วก็จะให้ตามอาการแล้ว
ค่ะ อืม
ก่อนหน้านี้ท่านผู้ว่าบอกว่าเดี๋ยวให้เนี่ยสีเขียวถ้าใครมาโรงพยาบาลสนามให้กินเลย
ค่ะ
จะไม่เป็นอย่างนั้นอาจจะให้สีเขียวก็ได้แต่ให้คุณหมอประเมินดังนั้นยกให้เป็นภาระของคุณหมอในการใช้ยาฟาวิพิราเวียนะครับ
ค่ะ